อ่ะ
ขอดูบัตรหน่อยดิ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ดูบัตรอะไรครับ
เฮ้ยเอาดิเอาแม่งเลย
เอาแม่งเลย
ชัดเลย ขึ้นทีละคนนะมีเกาะนะคนนี้
เกาะอะไรเฮียอะไรอะ
อืม อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่เรามีกันแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้แหละไอ้เฮีย
ว่ามีแค่นี้ถ้าเกิดมันอยู่เยอะผมว่าเราไม่ไหวนะเว้ย
ไหวเออ
เราก่อนดูว่าเราก่อน
เฮ้ยผมว่ามัน มันก็ไม่เยอะหรอกถ้ามันถ้ามันถ้ามันเยอะอ่ะผมผมว่ามันในนี่แล้วพี่มันล่าแล้ว
ว่ามันเออมันมันน่าจะเปลี่ยนชุดล่าแล้วเว้ย
เออเชื่อผมดิ
ก็มันก็กลัวเรากลัวเรากลัวเราอุ้มอยู่ไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิไปดิต่อเลย
เจอก็เดี๋ยวเจอเคสเดียวแล้วหายอ่ะเดี๋ยวรู้เลย
ดิเพื่อน
ไปดิพี่หลง
ไอ้ บ้านล้างไอ้
เอาสติ๊กเอาสติ๊กกี้บอมมาฆ่ามั้งล่ะไอ้ดำมาดิดำมาดิ
เกียร์ลงดิเกียร์ลงรถ
ดำมีเหรอ
ไม่ประตูนี้เนี่ยเอาประตูซ้ายอ่ะประตูเล็กอ่ะ
ประตูเล็กประตูเล็กพี่ประตูเล็กต้องประตูเล็ก
ดำประตูประตูเล็ก
เปิดนะอยู่
บ้านที่เนี่ยสามศพ
ไม่ใช้ลูกเดียวน่าจะระเบิดแล้วปะ
บังสามคนบุกลุก
อ้าวไอ้ดำไม่มีเหรอ เอามึงมึงไปตู้กูปะไปเอาระเบิด เอาไว้
รอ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 แววระเบิดมา จับเครื่องไงวะ
ดับไม่ได้ครับพี่ ไม่ต้องล็อกดิพี่ ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกมันมันมาปุ๊บขึ้นเลย เฮ้ยใช่ว่ะผมว่าคันเนี้ย
หมายถึงใช่เรา
อัน ทำไมมันจอดเหรอข้างบนอ่ะ ดูให้ไปดูให้ ไหนแล้ววะ
ว่าใช่
มันจะกลับบ้านใช่ไหม ไม่ใช่แหละ
โอ้ยอะไรครับ
นี่ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำนี้ไหมอ่ะ
มาได้หนีผมจะมาเครื่องอำนวย
เขาล็อกรถไอ้เหี้ยเขาล็อกรถพี่ดำตกรถ
ฮะ
ชื่ออะไร
ครับ
จอร์จครับ
โลนี้ขอดูแบตหน่อยดิ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอดูบัตรหน่อยดิ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ดูบัตรอะไรครับ
เฮ้ยเอาดิเอาแม่งเลย
เอาแม่งเลย
ชัดเลย ก็ใช่ พลาดนะเซนโตโน่มึงเอามาไถบนเขาอ่ะ เพื่อนอย่าแดงพอ เฟียวอยู่เฟียวอยู่ คว่ำ มันคว่ำมันคว่ำ ทับไว้ทับไว้ อีเหี้ย ถึกจัดเลยปะวะทับ รถเกียร์อ่ะ ปั๊มหลังเดี๋ยวก็พังมั้งเครื่องมันหลังอ่ะ หลังไปเลยเนี่ย ทรายเหอะ จริงเพื่อน จริง
ส่งจีให้เกียร์ให้แวนก็ได้เรื่อยๆ
โอเค
ส่งจีให้พี่หลงส่งจีให้พี่หลงด่วน
ได้เพื่อน
พี่หลง
เฉินหรือหลงวะที่อยู่ที่ไม่ใช่คนขับอ่ะ
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉิน เหินเฮียแล้วพวกกระจอกเลย
พังไงเซนโตโน่เหินไม่รอดหรอก ปัง ปัง เอาแม่งเข้ารูอ่ะ พัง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 ควันขึ้น ควันขึ้นแล้ว มึงจะเล่นหรือใครเล่น
มึงเล่นเลย
เว้ย
ลงหน่อยไหม
แป๊บแป๊บปรากฏลงรถไปได้แป๊บนึง
มีเกาะมีเกาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขึ้นทีละคนนะมีเกาะนะคนนี้
เกาะอะไรเฮียอะไรอะ
อืม อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ปนดิ
อะไรอ่ะน้อง
ปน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 
อะไรอ่ะน้อง
ปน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 
ปนไม่ได้เพื่อนกดอยู่ผมไม่ติดได้ละ
มีอาวุธอะไรบัตรประกันมีบ้าง
ปากปากหลามคาบา อาบัตรประกันมีมีเพื่อนมีมีใบหนึ่ง
หลบเลยหลบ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  ขึ้นช้า
เอาไปนะ ส่งจีพีได้เฉย จะส่งไม้ต่อป่ะเพื่อนเดี๋ยวเราลากเอง
ส่งส่ง
ส่งส่ง ให้เจอไหน
เดี๋ยวบ้าน เจ เค บ้าน เจ เค
โอเคเดี๋ยวกูโทรวาง ฮัลโหลเฉิน ฮัลโหลฮัลโหลไปเจอบ้านจางอาคารได้ศพหนึ่งห่อแล้ว อ่ะ คือจะระเบิดเข้าไปเหรอ อ่าโอเครู้เรื่องจัดไป อ่า ไอ้พวกนั้นจะระเบิดบ้านกันวะ
ไม่ไม่ต้องระเบิดแล้วมึงบอกเขาให้มาเอาตรงนี้ดิตัวเอาตัวเอาตัวเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาช่วยมึงเชื่อกูดิ มึงโทรบอกเลยไม่ต้องระเบิดแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาช่วยมาเอาตัวนี้ดีกว่ามาเพื่อนเอาตัวเพื่อนมันดีกว่า
ไอไอไอบินมันบอกว่ามาเอาตัวนี้ดีกว่า เพื่อนมันก็ต้องมาช่วย
เพื่อนมันมาช่วย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอย่าเพื่อนมันก็ต้องมาช่วยมาเอาตัวนี้ดีกว่า
โหลกัส
ใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โหลสกอตได้เคสหนึ่งรอหน่อยรอที่บ้านหน่อย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวบอกเลย
โอเค
คือมึงได้แน่ๆถูกไหมมันมีแค่คนเดียวเหรอเพื่อนมันอ่ะ โอเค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 ตามนั้นอ่าอ่า โอเคโอเคได้ เขาบอกว่าเพื่อนมันมีแค่คนเดียวอยู่ในบ้าน ก็เลยจะบุกกันในบ้านไอ้อาหลงกับเฉินสองคน หรือลากได้ปะล่ะมึงมึงกลัวมึงลากไหวอยู่นะ
ผมไม่อยากลาก
แบนปะล่ะ
เออโทรหาแบนดิ
แวนแวนมาบ้านจาคารหน่อยมาลากหน่อยมาลากหน่อย ครับครับบ้านจาคารมาช่วยลากหน่อย
เปิดประตูเปิดประตูประตูเปิดเปิดเปิดเออ
ซ่อมแมมซ่อมแมม ซ่อมแม่
ไม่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 
ไอ้ไทยอยู่ปะเนี่ยไทยน้อง
มีคนลากปะ พี่โนลากไหมครับพี่โน
เออ ลากไหมมีมีคนช่วยลากไหมอ่ะมีคนลากให้ไหมอ่ะ
ที่ถังมันกูอยู่ไหนวะ
กูช่วยเติมปะ
น้อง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  ไอ้แบนอยู่ไหน ไอ้แบนอยู่ไหนจอน
แวนแวนกำลังขับมา
นี่กูแอบอยู่เสา
กำลังมา
มีคนมีคนมีคนมาลากให้ปะ
มีคนเดี๋ยวดูให้ครับ
มาเดียว
ไม่ไม่เดี๋ยวออกออกแบบพี่เดี๋ยวพี่เอาไปชนกำแพงไปชนรั้วให้ออกซ้ายออกซ้าย
จะให้ผมลากเหรอพี่ มีมีมีคนลากให้ปะ
เอา เอาเอารถแท็กพี่โนไหมรถแท็กจูนอ่ะ
ถอยถอยไปก่อน
ผมไม่ชัวร์ว่ะไอ้เหี้ยมีคนลากให้ปะ ไอ้กอนลากปะเพื่อน
มาเดี๋ยวกูเฉิดเองก็ได้วะ
เอาเพื่อนเอารถเอารถพี่โนดีกว่า รถกูมันไม่จูนอ่ะรถรถกูอะ
ไม่ไหวเดี๋ยวกูเข้าบ้านเอง
เดี๋ยวกูลากให้เดี๋ยวกูลากให้
ไม่วางแต่วอลเจ็ดนะพี่อยู่ได้จนต้องขาด
แวนแวนมา
พี่ก๊อตอยู่จนกว่าจะบึ้มได้นะอยู่จอยู่จนกว่ามันจะวางได้นะเพราะว่ามันมันมันวอลเจ็ดอยู่ใช้เวลาสักพัก
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวมันมาเยอะไง
ใช่ใช่เราต้องออกไปก่อน พร้อมแล้วพี่
รอรอรอ
มาแล้วครับ
นี่เขาชนปะ
หน้าขวาแตกครับหน้าขวาแตกครับ
ไหว
ครับ
โอ้ยใจเย็นครับ
ที่ก่อนไหวเอาวะนะ
ตัวนี้ม่วงสีขาวยิงไหมครับ
มันยิงผมแล้วนะ
ลงแน่มันลงแน่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ตำรวจต้องรีบลงพร้อมกัน ลง
เออไปล็อกประตูล็อกประตูสวยสวยสวย เฮ้ยมึงไปแทงนะอย่าแทงหน้ากูมึงจะแทงหน้ากูจะไป
เขาวางให้เขาวางให้เขาวาง
ตำรวจโอ้ยเวรแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยได้ไหมมาดิปล่อยเลย
นะ
เมื่อกี้คุกเข่าไปเลยครับเมื่อกี้คุกเข่าไปเลย คุกเข่าครับคุกเข่า
เด็กคุกแล้วเด็กคุกแล้ว
อ้าโอ้ยเหี้ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูสตันเหี้ยอะไรเนี่ยเอากูตายกูจมน้ำตายปะนี่
รถ
เขาวางยังอ่ะ
น้ำพี่
เข่าได้ครับ
เมื่อกี้คุกเข่าไปเลยครับ
ยิงล้อดิยิงล้อได้ปะ
อ่ะขึ้นมาก่อน
คุกแล้วคุกแล้วครับ
เดี๋ยวผมมาช่วยนะ
มาแหละถ้ามันมาใกล้ๆอีกอะเหลือขวางเดียวแล้วเอาให้แตกตีเลย
ไม่โดนอะไรอ่ะ ไม่โดนอะไรวะ
โดนตลอด
แป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เข่าไปครับคุกเข่าไป
เข่าไว้ครับคุกเข่านาย
เข่า
โอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ไม่ผมขอให้คุกเข่าไงถ้าคุกเข่าผมทุบเลยนะ
ก็จะ ผมไปช่วยน้าผมแป๊บนึงตำน้าผมเนี่ยดูน้าผมนอนดี
ไอ้บิลลี่กดรับหน่อย
อ้าวศพอ้าว ศพน้ากูหายเฉยเลย
ตรงมันตรงมันตรงมัน
ทุบทุบทุบพี่กองทุบเลยพี่กองทุบเลย
โอ๊ย
ระเบิดตรงไหนบ้างวะน่ะ
เออข้างใน เอ่อประตูสองเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้ามั่นใจก็ taser ไปเลย ทุบเลยทุบเลยทุบเลย สวยเติ้ลสวยทุบไป
เกี่ยวนะครับผมคุกเข่าแล้วเด้อคุกเข่าแล้วเด้อ
โทษพี่เติ้ลโทษพี่เติ้ล
บ้าน
สวย
ผมไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวจริงผมไม่เกี่ยวจริงผมยกมือวิ่งด้วยผมยกมือวิ่งด้วยครับ
แล้วครับคุก
ไอเติ้ลไอเติ้ลตายปะ
คนนี้ทุบไปไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ครับคุกเข่า
นี่ทุบไปทุบไปทุบไป
ครับ พี่ชายเขาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เอาแล้วอย่ายิงอย่ายิงดิอย่ายิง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  อย่ายิงเอา
ใช่ใช่ใช่
คุกเข่าเลยครับโอเคขอบคุณครับ
ซ่อมแล้วไปไปไปซ่อมแล้ว
เมื่อกี้ศพมันอยู่แถวด้านหน้ารุ่นพี่ ศพอยู่ไหนครับรุ่นพี่
ซ่อมยังไงซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วประตูหน้าซ่อมแล้วนะเพราะตำรวจเขาจบแล้ว
มีศพตำรวจข้างในปะกองไม่มีไม่มีไม่มีผมรอ
อยากรู้ไหมศพไปไหน
โอเคโอเค
อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมศพไปไหน
ศพใครอ่ะ
พวกเราพวกเรา
ไม่เมื่อกี้ที่อุ้มมา
ไม่รู้เรื่องเรื่องหมอ
แล้วทำไมไม่มี track อ่ะเอา track มาก็ได้มาอุ้มให้ก็ได้ถ้าเป็น track อ่ะ อันนั้นอ่ะ ทำเพื่ออะไรเนี่ย
แข่งไว้ครับ
กองรีบ
ไว้ไอ้ชัยเดียว
มาแล้วหมอมาแล้วใจเย็นครับใจเย็นแข่ง
ซ่อมไปยังอ่ะประตูได้ซ่อมไหม
แล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
สวยสวย
เรียกหมอให้ก่อน ครับ ชุบนะครับ
บอสครับ นู่น
ชุบเลยครับเด้งเด้งเด้งให้เขาเห็น
เด้งหน่อยครับโอเคครับมีสองเคสเนาะ
น่าจะสอง
ขออนุญาต
ผมเช็คให้ครับเช็คเลยครับตามไปครับ
โอเค
ได้ครับหมอ
กระเป๋าหกสามสองครับ
อย่าบอกว่าวนกลับมาอีกรอบ
คุณน้า
คุณครูเตรียมเลยครับ
จานจานลบ
สวัสดีครับ
หลบหน่อยหลบหน่อย
หลบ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 
มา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 
มามามาหลบหลบหลบ หมอหมอออกไปก่อนก็ได้ฮะ
ไม่เต็ม
ออกไปก่อนได้ ไปไทยปิดไทยปิดไทยปิด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมีคันอื่นป่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ครูบิงครูบิงอุ้มต่อ
พี่เดี๋ยวแตนไปเลยเดี๋ยวผมเป็นตัวไฟให้
ใครมีระเบิดวางเลย
มีไหม
เดี๋ยววาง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 เองให้ระเบิดก่อนนะ เขาวางแล้วเขาวางแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
โอเค
ไปไหนไปไหน
อ่ะได้เรียบร้อย
ไปเลยไปเลย
ไปยังไปยัง
เรียบร้อย
ไม่ไม่ยัง
ไอ้ใช่ใครบอกยังไม่ออกไม่ออกปิดดูไปต่อเรา
กระเด็นเลย
เอ้ยตำรวจเขาจะเอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้ไอ้ระวังระวังระเบิดนะครับนะระวังระเบิดนะครับเขาวางไปแล้วครับประตูบ้าน
นะระวังนะระวังระเบิดนะระวัง
บ้านกูคุมไหวบ้านกูคุมไหว บ้านไหวบ้านกูไหว
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าไม่คุกเข่าโดนนะไม่คุกเข่าโดนนะคุกเข่าไหม
พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้ว
เอ้ยพอแล้วพอแล้วเขาสรุปแล้ว
พอแล้วครับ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 
สวยสวยสวยบ้านบ้านถ้าเขาจะเข้าบ้าน
อีก
ไม่จุบบ้าน
โอ้ยหมอ
มีอะไรเนาะ
ไม่ใช่บอยตายแล้วเฮียนั่นบอยตาย
ใช่บอยตาย
นั่นบอยตาย
แล้วครับซ่อมแล้วครับ
หมอหมอหน่อยได้ไหมครับ
เต้นไงให้เขารู้ว่าเราแบบยังไม่ได้อะไร
เขาหนัวนะเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้นะครับสักครู่นะครับ
อะไรนะธารารัตน์อะไรอ่ะเบาๆเหรอ
เฮียเจอเสา อันนึงเจอเสา
ระวังปิดข้างในระวังปิดประตูใน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้าไปเล่นหน่อยเข้าไปเล่นหน่อย
ปีนหน่อยปีนหน่อยปีนหน่อย
โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เกี่ยวเด้อ
อ๋อยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วหนึ่งขอคุยกับตำรวจกันได้ไหม
อยู่ในโซนกัดก้าอยู่ในโซนกัดก้า
กดไวเลยไม่เกี่ยวกดไวเลย
เกี่ยวคุกเข่าเลย
โอเคคุกเข่า
จะได้รู้ว่าใครเล่นไม่เล่นได้กดไวเลย
หยุดแป๊บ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 ใจเย็นใจเย็นคุยกันครับทุกคน
เจอแบบเสาวัตฟักเกอร์
เสาเออใช่ครับมันบั๊กมัน
หลังไปหนึ่งนะข้อหลังไปหนึ่งนะ
ขอเล่นได้ไหม
มันมีเสามันบั๊กอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ
เสาแบบวัตฟักเกอร์
เออเสาแบบเสาอะไรเงี้ย
อธิบายเขาฟังก็ได้
ดีก็รถพังเลยวัตฟัก
เออ
ไม่ก็ให้ทำทำเลยจะได้ไวๆมันจะเสียเวลา
ไอ้เหี้ยบอยตายบอยแตกไอ้บอยแตกแล้วคุณตำรวจครับไอ้บอยแตก
ซ่อมได้ไหมหรือไม่ได้ได้
ได้ครับได้
ไฟสองแล้วครับ
เตรียมเลยตำรวจข้างนอกเตรียมเลยครับเตรียมเลยโอ้ยวะ
ให้ให้หมอชุบก่อนได้ไหมครับขอล้มสองไฟแล้ว
ขับไปอยู่
เพิ่งครับครูอย่าเพิ่งครูอย่าเพิ่งครูอย่าเพิ่ง
คุยกันเลย
เอาตอมไปเลยเอาตอมไปเลย
อย่าปั่นป่วนครับอย่าปั่นป่วน
อ่ารู้ว่ามันเป็นที่เกมครับ
ขอได้มุ้ยขอได้มุ้ย
อืมใช่
นี่ขอให้คนเนี่ยไอ้ขอให้คนห่อนี่ขอให้คนห่อเนี่ยมันให้ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับถ้ามัน
อุ้ยอยู่เยอะขนาดนี้กูก็ไม่รอดแล้ว
มีข้าวไหมครับใครมีข้าวบ้างอ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
อันนี้
ดีดีใจเย็นกันนะครับ
ก็ต้องทำเหมือนเดิมมาตำรวจโผ
อิดว่ะ
ตอนแรกเขาปิดประตู
เปิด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 นี่อ่ะโอเคครับเชิญครับประตูเปิด
เมื่อกี้ประตูเปิดนะ
เมื่อกี้ประตูเปิดนะเมื่อกี้ประตูเปิด
เปิดครับเปิดเรียบร้อยครับเปิดแล้วครับนี่ไงเปิดเปิดเปิดไว้แล้วครับเปิดไว้แล้วประตูในประตูในปิดนะ
กูทุบให้กูทุบโอ้ยโอ้ยเทเซอร์กูไว้วะ
เอาสรุปไม่ได้ซ่อมเหรอ
ยิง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 อย่าเข้าไปใกล้
โทษออกออกออก
อย่าเข้าไปใกล้ดินักเรียนถอย
อย่าเข้าไปกอออก
ยังยัง
เลือดออกแล้วเลือดออกแล้วเลือดออกแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงยังอีกคนนึงยังโอเคโอเคโอเคกลับเฮ้ยใครแทงอะไรอยู่วะ
ตำรวจครับตำรวจ
ฮะฮะฮะ
ขึ้นมาได้ยังครับตำรวจ
รอซื้อต่อหมอรอซื้อต่อหมอรอรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอชุบขอขอขอชุบอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ
รอไฟเขาเสร็จ
เขาด่าหมอว่าหมอหน้าเงินกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยบิลลี่เปลี่ยนยืมรถไปซื้อข้าวแป๊บนึงบิลลี่บิลลี่ไปซื้อข้าวป่ะ
ทำไมกูไปนอนโรงพยาบาลด้วย
ศพพี่เม้ง
เออไป
เอาโอเคค่ะได้แล้วครับ
พี่เม้งพี่เม้งตรงนี้ศพพี่เม้ง
เชื่อเล่นยากจัดว่ะวันเนี้ย ตำรวจมันเยอะด้วยเว้ยตำรวจยี่สิบห้าแล้วเราได้มาทีละเคสไง
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้มีหลายเคสไงวันเนี้ยคือเคสอุ้มมันน่าจะมีแค่เคสแค่เราอุ้มอ่ะ คือพอมันรู้ว่าจุดนี้เราเข้าบ้านปุ๊บไอ้เหี้ยมันโถมมาเลยอ่ะ
กูอยากจูนแท็กกูเนี่ยถ้าเกิดกูแท็กกูจูนอะกูอุ้มเองเลยถัดไปแกไม่เข้าบ้านด้วยบอกให้
จริงๆมันมีแท็กจูนอยู่อีกของพี่นงพี่โนอ่ะ บอกไม่ทันไง จะบอกอ้า เอ๊ะจดกูพัง